สวัสดีครับวันนี้พี่ มากับนี่ครับเลนส์สองตัว นี่ครับ เลนส์ตัวแรกนะครับ TTArtisan สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับเป็นเลนส์ manual focus หรือเลนส์มือหมุนที่เราคุ้นเคยกันบังเอิญมีหลายคำถามมากเลยนะที่หลายๆคนถามแล้วก็หลายๆคนสงสัยว่า TTArtisan กับอีกตัวหนึ่งนี่ นี่ครับ Seven Artisan นะครับเป็นแบรนด์เดียวกันหรือเปล่าความจริงก็คือเป็นคนละแบรนด์นะครับแต่ก็มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ลองไปหาคำตอบกันเอาเองนะครับเพราะว่าวันนี้พี่จะมาเทียบเลนส์สองตัวนี้ครับซึ่งทั้งสองตัวเป็นเลนส์ขนาดเดียวกันเป็นเลนส์ช่วงเดียวกันนะครับก็คือเลนส์สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วก็เป็นเลนส์ Mount M เหมือนกันด้วยที่ถูกดีไซน์มาใช้กับกล้อง Range Finder นะครับ M Mount ของ Leica นั่นเองความจริงแล้วตัว TTArtisan ตัวนี้นะครับสีบรอนซ์เนี่ยหรือสีเงินเนี่ย ความจริงแล้วมีอยู่สองสีนะครับก็มีสีดำด้วยแล้วก็มีสีบรอนซ์สีนี้ด้วยนะครับแต่เพื่อความแตกต่างจะได้เห็นความแตกต่างเลยว่าระหว่างสีขาวนะครับ TTArtisan กับสีดำ Seven Artisan เนี่ย มีข้อดีหรือข้อด้อยหรือข้อแตกต่างหรือข้อจำกัดหรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่หลายคนถามมาว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับก็วันนี้พี่จะมาไขข้อข้องใจนะครับอ่ะมาเริ่มต้นที่สเปคนะครับสิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือช่วงเลนส์นะครับที่สามสิบห้ามิลลิเมตรเท่ากันนะครับแล้วก็ F ที่กว้างที่สุดนะครับเท่ากันก็คือ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ทั้งคู่แต่แคบสุดที่ เอฟ สิบหก นะครับอันนี้แคบสุดที่ เอฟ ยี่สิบสอง นี่คือความแตกต่างแรกนะครับแล้วก็องศาการรับภาพนะครับตัวนี้องศารับภาพอยู่ที่หกสิบสามองศานะครับแต่ตัวนี้อยู่ที่หกสิบสี่องศาถ้าเทียบกันจริงๆก็อันนี้ก็กว้างกว่าแต่ก็แค่องศาเดียว ถัดมาก็คือเรื่องของชิ้นเลนส์นะครับตัว TTArtisan นะครับจะมีชิ้นเลนส์อยู่แปดชิ้นนะครับแบ่งเป็นเจ็ดกลุ่มนะครับแต่ตัว Seven Artisan เนี่ยมีชิ้นเลนส์อยู่สิบชิ้นแบ่งเป็นเก้ากลุ่มนี่คือความแตกต่างคือถ้าตามหลักตรรกะทั่วไปนะครับลองนึกภาพง่ายๆถ้าจำนวนชิ้นเลนส์ที่มันเยอะนะชิ้นเลนส์หลายๆชิ้นหรือเราเอาอะไรหลายๆชั้นนะมาเรียงต่อกันเนี่ยมาบังข้างหน้าเราความใสความคมชัดก็จะสู้จำนวนชิ้นเลนส์ที่น้อยกว่าไม่ได้นะครับสันนิษฐานตามหลักการทั่วไปนะครับและที่พิเศษมากกว่านั้นนะครับจุดเด่นของ TTArtisan ก็คือจะมีเลนส์ Aspherical หนึ่งชิ้นนะครับที่ท้ายเลนส์ซึ่ง Seven Artisan ไม่มีนะครับ ส่วนเลนส์ไดอะแฟรมนะครับเดี๋ยวให้ดู เลนส์ไดอะแฟรมนะครับ มีสิบชิ้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับมีสิบชิ้นเหมือนกันแต่สิ่งที่สังเกตเห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือตัว hood นะครับ อันนี้ hood จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหม มี hood สี่เหลี่ยมแล้วก็มีช่องตรงนี้นะครับช่องตรงนี้คือเป็นช่องสำหรับ range finder นะครับเวลาเราติดกับกล้อง Leica M หรือกล้อง range finder นะครับช่องมองภาพมันจะตรงกับรูนี้พอดีนะครับ ช่องมองภาพจอ range finder จะตรงกับรูนี้พอดีซึ่งเขาก็ดีไซน์ช่องนี้นะครับเป็นช่องสำหรับ range finder สำหรับการเล็งภาพนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มี hood เหมือนกันนะครับแต่เป็น hood ในตัวนะครับก็เป็น hood เนี่ยครับ ยืดออกมาอย่างนี้เลยเป็น hood ในตัวนะครับ ซึ่งถอดไม่ได้นะครับนี่เป็น hood ในตัวที่ถอดไม่ได้ส่วน hood สี่เหลี่ยมของตัว TTArtisan นะครับสามารถ หมุนถอดออกได้นะครับ ชึบพอถอดมา ก็จะเห็นเนี่ยครับก็จะเป็นวงกลมเหมือนกันซึ่งขนาดฟิลเตอร์นะครับก็จะเป็นขนาดเดียวกันก็คือ สี่สิบเก้ามิลลิเมตร ความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือการหมุน F นะครับ F ที่หมุนเนี่ยตัววงแหวนนะครับของ TTArtisan เนี่ยจะล็อกให้ ล็อกแบบทีละครึ่ง stop นะอย่างที่ว่า หนึ่งจุดสี่ แล้วก็หนึ่งคลิกนะครับแล้วก็มาสอง คลิกแล้วก็ สองจุดแปด ก็คือจะถูกแบ่งอย่างละครึ่ง stop แบบชัดเจนเลยนะคือหมุนไปแล้วแบบคลิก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 แบบล็อกแบบ นะครับ มีการล็อกให้ฟังเสียง เป็นคลิกล็อกที่ชัดเจนแต่ตัวของ เซเว่น Artisan นะครับจะ คือล็อกได้ได้น้อยมากคือค่อยๆหมุนเนี่ยไม่รู้เลยนะจาก หนึ่งจุดสี่ มาสองเนี่ย นะฮะ ถ้าหมุนเร็วอาจจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำว่า ว่ามันล็อกที่ เอฟ สอง นะครับ คือเบามากเป็นการล็อกที่ เออ เออไม่ไม่ค่อยล็อกเป็นการล็อกที่ไม่ค่อยล็อกนะครับก็คือ เวลาเราหมุนเปลี่ยนรูรับแสงเนี้ยมือต้องนิ่มจริงๆเพื่อจะสัมผัสว่า เฮ้ยจาก หนึ่งจุดสี่ มา เอฟ สอง เนี่ยมันคลิกแล้วนะมา สองจุดแปด นี่มันคลิกแล้วนะ แล้วก็ได้ทีละ stop เท่านั้นนะครับไม่ได้แบ่ง ทีละครึ่งให้เหมือนตัว TTArtisan นะครับตัวนี้จะแบ่งให้ทีละครึ่ง stop แบบชัดเจนอันนี้แบ่งทีละหนึ่ง stop แบบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เออ ถัดมาคือในเรื่องของระยะโฟกัสนะครับ ทั้งคู่นะครับสามารถโฟกัสใกล้สุดที่ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ตัวสเกลระยะชัดของ ที ที Artisan นะพี่รู้สึกว่าของ ที ที จะสวยกว่านะ ดูนะครับ เนี่ย คือสเกลจะแบบสวยมาก แต่อันนี้จะเป็นแค่ นี่ครับ จะเป็นขีดขีดไว้ให้นะครับว่า ระยะที่เท่าไหร่สมมติว่าเปิด เอฟ สองจุดแปด เปิด เอฟ หนึ่งจุดสี่ เปิด เอฟ ยี่สิบสอง ระยะช่วงระยะชัดจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะ เนี่ยครับ อันนี้จะดูสวยงามมากกว่านะครับ แต่ก็เป็นแค่องค์ประกอบนะฮะ แล้วก็ที่สังเกตอย่างนี้อันนึงคือตรงนี้ครับ ตัววงแหวนโฟกัสนะครับ อันนี้จะมีร่องนิ้วให้นะครับ เนี่ยนะครับ จะมีร่องนิ้วให้เนี่ยครับ ร่องนิ้วให้เวลาเราโฟกัสนะครับ ซึ่งตัว เซเว่น Artisan ใน body ไม่มีนะครับ แต่เขามีแถมให้ <laughs> ที่ยังไม่ได้ใส่เพราะว่า นี่ครับ แต่เขาแถมให้ก็จะเป็นแบบติดกาวสองหน้านะครับ คือเอามาแปะเอาที่เลนส์นะครับ ซึ่ง เวลาแปะ เราจะแปะตรงไหนไม่รู้ เขาไม่ได้มี mark ให้นะครับ ขนาดและน้ำหนักบ้างนะครับ สังเกตดีๆ จริงๆเห็นได้ชัดเจนนะว่า ตัว เซเว่น Artisan เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ความสูงอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็กว้างที่ ห้าสิบเก้า มิลนะครับ หกสิบเก้าจุดสี่ นะครับ คูณ ห้าสิบเก้า มิลนะครับ ส่วนตัว ที ที Artisan นะครับ จะสูงแค่ หกสิบ นะฮะ เตี้ยกว่าประมาณเซนหนึ่ง เอาง่ายๆ แล้วก็ขนาดความกว้างนะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า มิล ก็ประมาณ สี่ มิล ก็ถือว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่น้ำหนัก น้ำหนักนี่ อันนี้น้ำหนักแค่ สี่ร้อยสี่ กรัมนะครับ ซึ่งพอจับแล้วก็ รู้สึกได้นะว่า ที ที Artisan หนักกว่า เพราะว่า ที ที Artisan เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กรัม ความจริงก็แค่ หก กรัมนะ แต่ แต่รู้สึก รู้สึกจริงว่า ตัว ที ที Artisan เนี่ยหนักกว่านะครับ และที่พิเศษอันหนึ่งนะครับ ตูดนะฮะ ที ที Artisan นะครับ ตรงท้ายเลนจะเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนตัว เซเว่น นะครับ เป็น ก้นธรรมดา นะฮะ หลายคนคงมีคำถามว่าเลนส์สามสิบห้ามีไว้เพื่อถ่ายอะไรนะครับ ตัว เซเว่น Artisan เนี่ยเขาเขียนสโลแกนไว้ชัดเจนมากคือ Human and Landscape นะครับ ซึ่งถ้าตัว เซเว่น สเปคตัวเองว่า Human and Landscape นะ อันนี้ก็คงไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ น่าจะเหมือนกัน ก็คือถ่ายได้ทั้งบุคคลนะครับ ระหว่างถ่ายอยู่มีผู้ชมมาชมนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่สามารถถ่ายได้ทั้งภาพบุคคลนะครับ portrait ในระยะหลังเนี่ยหลายคนก็มักจะใช้เลนส์ห้าสิบมาถ่ายภาพบุคคล ซึ่ง สามสิบห้า มิลนี่ก็ก็จะเป็นเลนส์มุมกว้างที่กว้างกว่า ห้าสิบ นิดหน่อยนะครับ การถ่ายภาพบุคคลด้วยเลนส์สามสิบห้า มิลก็จะได้ภาพที่ดูแปลกตา ดูน่าสนใจดู attract มากขึ้นนะครับ และโดยเฉพาะขนาดรูรับแสงที่กว้างนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของเขาเนี่ยก็ยิ่งทำให้เหมาะกับการถ่ายภาพ portrait ที่เราต้องการฉากหลังที่เบลอนะครับ น่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วก็เหมาะกับถ่าย street ด้วยนะครับ ถ่าย street ถ่าย landscape นะครับ ก็ถือว่าเหมาะกับทุกสถานการณ์ ครบจบในตัวเดียวในเรื่องของราคานะครับ ตัว เซเว่น Artisan เนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัว TTArtisan เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบภาพถ่ายที่ได้จากทั้งคู่นะครับว่าภาพที่ได้เป็นยังไงปะแขกมาอีกแล้ว